เลขเด็ดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 เลขเด็ดเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์คำสร้อยเลือกเลขสวยกลางแผงลอตเตอรี่หวังถูกรางวัลใหญ่อีกสักงวดไปดูกันเลยว่ามีเลขอะไรบ้างตามกันต่อให้ไวกับหวยรัฐบาลงวดนี้วันที่ 16 มีนาคม 2566 บอกเลยว่าบรรดาเซียนหวยต่างพากันออกมาปล่อยเลขเด็ดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเลขเด็ดเลขดังจากคนบันเทิงหวยดาราอาทิเช่นหวยไฮอาภาพรหรือจะหวยมนต์สิทธิ์คำสร้อย ซึ่งก็ปล่อยให้แฟนหวยได้ตามกันแบบไม่อั้นเลยทีเดียวนอกจากเลขคนบันเทิงที่น่าตามแล้วสำนักดังอย่างแม่น้ำหนึ่งเจ๊ฟองเบียร์เจ๊นุกบารมีมหาเฮงดุยพรันหวยเนนน้อยคนไทยบ้านหวยกุยซอกราวหวยเดลินิวส์หวยไทยรัฐเดลินิวส์ เลขเด็ดงวดนี้ไทยรัฐเดลินิวส์ก็น่าติดตามไม่น้อยอยู่ที่ว่าใครจะชอบเลขไหนเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 66 ที่ผ่านมาด้านเจ้าพ่อหวยคนดังอย่างมนต์สิทธิ์คำสร้อย ได้ออกมาโพสต์ภาพขณะที่กำลังยืนเลือกลอตเตอรี่อยู่หน้าแผงโดยระบุแคปชั่นว่า ซื้อแล้วงวดนี้วันที่ 16 มิถุนายนน้องมนชอบ 574 677 60 45 ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ ติดไม้ติดมือได้นะครับไม่ผิดกฎหมายไม่มีอั้นเหมือนใต้ดินจ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการดู คิดดีๆก่อนซื้อก่อนเล่นซื้อไว้ที่บ้านอาจารย์โป้วันไปอัดเสียงร้องที่นั้นพ่อค้าลอตเตอรี่มาพอดีอ้าวเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนเด้อตัดเอาเด้อเลขที่บอก เลขเด็ดมนต์สิทธิ์คำสร้อยหวยงวดวันที่ 16 มิถุนายน 66 400,723 422,538 496,013 866,147 295,446 812,660 159,660 339,060